หลังจากที่ Royal Enfield ได้สร้างปรากฏการณ์ถล่มทลายที่งาน Motor Expo ปลายปีที่แล้วนะครับจนถึงการเปิดโชว์รูมอย่างยิ่งใหญ่ และมีการประกาศราคาช็อกตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยราคาที่ถูกลงกว่าเดิมอีกถึง สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทในทุกรุ่น โดยราคาของ Bullet ห้าร้อย อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท Classic ห้าร้อย อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท Classic Chrome นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท รุ่นท็อปสุดนะครับ Continental จี ที อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท นับเป็นการประกาศราคาที่ท้าทายต่อตลาดเมืองไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยมีแผนตั้งราคาที่สูงกว่านะครับถึง สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน บาทเลยทีเดียว แต่ล่าสุดนะครับการประกาศราคาที่ถือว่า shock price ทำให้ตลาดเมืองไทยนั้นมีความตื่นตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วทันที ซึ่งคาดว่าทาง Royal Enfield นั้นมีแผนการใหญ่นะครับต้องการจะถล่มตลาดเมืองไทยของเรานะครับให้ราบเป็นหน้ากลอง โดยโหนกระแสนะครับเรื่องของรถสปอร์ตคลาสสิกที่กำลังร้อนแรงอย่างมากในขณะนี้ทั้ง Triumph นะครับยอดจับจองที่สูงมาก แม้แต่นะครับมอเตอร์ไซค์แบรนด์ของคนไทยอย่าง Stallion นะครับก็มียอดจำหน่ายที่สูงมากในปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นนะครับ Royal Enfield ที่ได้เปรียบเรื่องของราคาที่ถูกลง และมีเครื่องยนต์ที่ใหญ่ถึง ห้าร้อย ซีซี น่าจะเป็นคำตอบที่หลายคนต้องการอย่างมากในขณะนี้ โดยดูจากยอดจับจองนะครับที่งาน Motor Expo รวมถึงขณะนี้นะครับมีตัวเลขที่สูงเกินกว่า หกร้อย คันแล้ว มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาเรื่องของความเร็วสูงสุดนะครับ Continental จี ที ทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีก สาม รุ่นที่เหลือนะครับทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อาจจะดูไม่สูงมากนักเพราะว่าเครื่องยนต์ชุดนี้เป็นเครื่องยนต์โบราณนะครับที่เก่าแก่ใช้งานมายาวนานหลายสิบปี เน้นการขับขี่แบบสบายๆชิลๆนะครับใครต้องการความเร็วสูงๆวิ่งทางไกลยาวๆ ต้องบอกเลยว่า Royal Enfield นั้นไม่สามารถรองรับได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าต้องการขี่เรื่อยๆนะครับไปแบบสบายๆ ก็ถือว่านะครับ Royal Enfield ทั้ง สี่ รุ่นนี้รองรับได้อย่างสบายๆครับ ปัญหาหนึ่งที่หลายคนยังไม่ทราบในขณะนี้ก็คือเรื่องของแรงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งทั้ง สี่ โมเดลของ Royal Enfield นั้น ถ้าวิ่งเกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น จะมีแรงสั่นสะเทือนขึ้นที่ปลายแฮนด์อย่างมากจนรู้สึกได้นะครับ และหลายคนอาจต้องบ่นนะครับเรื่องของแรงสั่นสะเทือนที่ว่านี้ เพราะฉะนั้นนะครับผู้ขับขี่ต้องเข้าใจนิดนึงว่าบล็อกเครื่องยนต์ชุดนี้เป็นบล็อกเก่านะครับ ดังนั้นนะครับเรื่องของแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นจึงเป็นเรื่องปกติของเครื่องยนต์บล็อกนี้ครับ